สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ไฝทองชาแนลสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้ยายไฝพาพี่น้องมาอัปเดตบรรยากาศบ้านพักหมอลำเสียงวิหคค่ะ หลังจากที่ยายไฝบ่ค่อยได้ถ่ายมาเป็นเวลาหลายมื้อแล้วเพราะว่ายายไฝออกไปอยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะบ่ได้พักอยู่ในบ้านพักคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มาอัปเดตบรรยากาศภายในบ้านพักค่ะมาเบิ่งโดมค่ะพี่น้องมุงแล้วแล้วค่ะ หลังคาโดมมุงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องอลังการคักเบิ่งดูพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ นะคะอัปเดตวันนี้วันที่ 12 สิงหานะคะ ตรงกับวันแม่นะคะพี่น้อง 12 สิงหาค่ะพุ่นน่ะ หลังสาเหตุที่ล่าช้านี่เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องกันหลายมื้อค่ะพี่น้อง ฝนตกอยู่เป็นเดือนสร้างมันก็บ่กล้าขึ้นไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าการขึ้นไปมุงหลังคาเนี่ยก็ต้องต่อไฟขึ้นไป ต้องมีการออกการเชื่อมการหยังและต่างๆนานาต้องใช้ไฟฟ้าเนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ช้าจักหน่อย แต่เดี๋ยวนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องอุ้ยอลังการคักค่ะพุ่นน่ะ เดี๋ยวยายไฝสิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศในบ้านพักเนาะค่ะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่น้องๆยังทันได้ตื่นเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็มีไลฟ์สดเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้เป็นไลฟ์สดของเต้าหยองนะคะ อยู่ในสตูดิโอของ บอสโนกเฮาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้ยายไฝฟังข่าวได้ยินว่าสิมีพายุเข้าฮอดวันที่15อีกพะนะบัดนี้ 12 13 14 15พะนะพี่น้อง มาสิหมดบ่เป็นแต่พายุก็ได้ เบิ่งดูพุ่นน่ะป๊าด โดมอลังการมากพี่น้องจ้า เทิงหอพักเนี่ยก็มีศิลปินขึ้นไปอยู่เต็มทุกห้องแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บอสเพิ่นใส่หน้าต่างให้แล้วนะคะเป็นหน้าต่างกระจก อันนี้ก็เป็นบ้านหลังเก่าศิลปินก็อยู่เยอะเหมือนเดิมนะคะกำนันแพ้น้องเคทีท่านรองอยู่ในบ้านหลังนั้นนะคะบ้านหลังสีม่วงนั่นเนาะค่ะ แล้วก็น้องๆศิลปินอีกบางส่วน เนาะค่ะพี่น้อง สตูดิโอของเรานะคะ เสียงวิหคเธียเตอร์ มีการไลฟ์สดกับอยู่ในหันค่ะพี่น้องนั่นที่พี่น้องมองเห็นอยู่มุมนั่นเนาะค่ะนั่นค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านพักหมอลำเสียงวิหคเบิ่งหลังคาดูพี่น้องอุ้ยอลังการสูงใหญ่ค่ะพี่น้อง พูดนะ ยายไฝบ่ได้เข้ามาไทยพี่น้องเบิ่งโดนแล้ว แล้วก็สาเหตุที่ซ่าเนี่ยเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องกันหลายมื้อค่ะพี่น้องฝนตกอยู่เป็นเดือนเลยนะคะ ปลาหลงปลา หลงมา ตอนนี้บอสเพิ่นก็เอาโต๊ะมาให้ น้องๆนั่งกินข้าวหลายเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่กางเต็นท์ไปนี่คือหม่องให้ ศิลปินมานั่งกินข้าวอยู่นี่ได้เนาะค่ะเพิ่นก็เอาโต๊ะเอาหยังมาลง เป็นโต๊ะพุ่นล่ะ หลายโต๊ะเลยค่ะพี่น้องบ้านพักเปลี่ยนแปลงไปหลายค่ะยายไฝก็บ่ยายไฝสิได้เข้ามาตัดมื้อใดมีไลฟ์สดยายไฝจังได้เข้ามาเนาะค่ะ บรรยากาศก็เป็นครึมๆคือเก่าพี่น้องบ่มีแดด หลงปะ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศบ้านพักหมอลำเสียงวิหคนะคะ อัปเดตล่าสุดวันที่12 สิงหาค่ะเดี๋ยวใจไฟสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เอาแขนๆซ้ำนี้ล่ะค่ะบ๊ายบาย